มันก็เป็นเวลานานแล้วทุกคนเนาะที่เราลองอัปเดต Minecraft มานะฮะ ตอนนี้นะคะ Minecraft เริ่มอัปเดตไปที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ Minecraft อยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า The Wild Update นั่นเองเนาะ ซึ่งประตูตรงหน้านี้นะคะคือประตูที่จะพาเราไปหา Ancient City นั่นเองนะผมได้ขุดทำทางมาแล้วเนาะ ซึ่งนะฮะ ซึ่งมีคนดูประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่กด subscribe ช่องนี้เนาะ ถ้าเกิดรบกวน ถ้าเกิดชอบช่องนี้ก็รบกวนกด subscribe ด้วยกันผู้ชมนะ มาไม่ไม่การรีรอช้าแล้วว่าเราไปลุยกันเลยทุกคนไป ไม่ก็มอนอย่างเยอะเลย ทุกคนฮะ อันนี้คือเรา teleport มาแล้วเนาะ portal เราอยู่ด้านบนตรงนู้นนะฮะ ซึ่งผมบินมาตรงนี้ผมเจอนี่ละ นี่ อันนี้เป็น โอ้เป็น เป็นอาณาเขต อันนี้น่าจะเป็นอาณาเขตของ Deep Dark City แล้วทุกคนนะ มา อันนี้เป็น โอ้นี่นี่เป็นเลเวลเหรอ โอเคใช้ silk touch ขุด นี่ก็ยิงกันเลย skeleton หืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเรา ขอฆ่าหน่อย โอ้ย ไม่ได้แฮะ โอ้โอเค อันนี้เราขุดออกไปได้ใช่ไหม โอเค ขุดได้ฮะ ขุดได้ ขุดไปตกแต่งได้ โอเค โอเค ขอหน่อย ขอหน่อย อันนี้ก็ขุดได้อะฮะ ขุดเลยละกัน อันนี้คืออัน อันนี้ อันนี้คืออะไรทุกคน อันนี้มันคือบล็อกที่อยู่ใน Deep Dark City เท่านั้นทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราขุดไปเลย เพราะบล็อกนี้มันตกแต่งบ้านได้นะฮะ เอ้ย sculk sensor โอ้โอชนิดหนึ่งร้อยโอเค ไม่มี trigger ฮะ ขุดเลย เออ ได้มาแล้วหนึ่ง sculk sensor โอเค เราว่าเราจะไปหา Ancient City ดีกว่า เราควรไปหา Ancient City นะทุกคน อันนี้คือเราขุดบล็อกมาได้จำนวนหนึ่งอ่ะฮะ บุกไปเลยไหม ไม่สนนะผมบุกไปเลย มาก็มาเหอะ มาก็มาผมแค่บินหนีแล้วมันก็มันก็มุดดินไปแล้วล่ะ โอเค โอ้เฮ้ย กว้างอยู่นะตรงนี้ โอเค เผื่อใครไม่รู้นะว่าไอว่าเผื่อใครไม่รู้นะ Ancient City นะคะ คือหนึ่งคือสิ่งก่อสร้างใน Minecraft ที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคนเนาะ ใหญ่ มันใหญ่กว่าแมนชั่นอีกนะเขาบอก ตรงนี้ อ่าฮะ ตรงนี้มี ผมคิดไม่เยอะเกินนะ ผมขี้เกียจขุดแล้วนะ ฮัลโหล นายนี่มันเกะกะจริงๆเลย เอ้ย ดีดีดีเดี๋ยวตรงนั้นมี ตรงนั้น seeker ตรงนั้น seeker เอ้ย มีกล่องด้วย แป๊บหนึ่งนะ ทำลาย seeker ก่อน เสี่ยงมันเสี่ยงมันเสี่ยงต้องทำลาย seeker ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีกล่องฮะ แล้วเราอย่าเสลอเปิดกล่องนะ ถ้าเราเสลอเปิดกล่องเจ้านี่แม่งทำงานทุกคน ทั้งเปิดทั้งปิดแม่งทำงานทำงานสองครั้งฮะ เออ ทีนี้กล่องก็ปลอดภัยแล้วเนาะ สเกลยา regen amethyst name tag เพื่อเกลืออยู่นะเนี่ย เกลือฮะ อันนี้เกลือ อันนี้ถือว่าเกลืออยู่ detect ด้วยเหรอ โน้กินอาหารนะก็ detect ด้วยเหรอเพื่อน เกินไปนะ บางทีอ่ะ อ้า โอเค เรามีปีกทุกคน ไม่ต้องห่วง มาไหน อยู่ตรงนี้ มันอยู่แถวนี้ อืม นี่ไง เกิดสองตัวแล้วฮะ เกิดมาสองตัว พระเจ้า คือมันบอสแมปอะไอ้เจ้าเนี่ย โอ้ยมีตัวนั้นมีกล่อง ผมไม่สนละ ผมไม่สนละฮะ โอเค แผ่นดิน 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 ผมไม่สนละ ผมไม่สตรง stealth แล้วล่ะ ผมจะมาปล้นที่นี่ ผมไม่สนแล้วนะ ผมไม่สนละที่นี่ ผมจะมาปล้นแม่งเลย เราได้ชิ้นส่วนมาฮะ ชิ้นส่วนแผ่นแผ่นเพลงอันที่ห้า โอ้ อายะ ตรงนี้มันอันตรายมาก ตรงนี้อันตราย แต่เราเจอกล่องสองกล่องเราทำไงฮะ ทำลาย Echo Shard ไปละ ไปละ กูไปละ กากามู ได้มากี่ shard ได้มาเท่าไหร่เนี่ย ได้มาสองอันอยู่ เฮ้ย หนีฮะ หนี ตรงนั้นมีกล่องฮะ ดังก็ดังไป ไม่สน อุ้ย แอปเปิลทองสองอัน โอ้ เฮ้ย ของดีอยู่ แผ่นเพลงลีแอตเตอร์ไซด์ด้วยฮะ เกิดไหนวะ อัตเตอร์ไซด์ อ่ะฮะ มีกี่ตัวแล้วเนี่ย ผม summon มากี่ตัวแล้วเนี่ย แถวไหนอะ แถวนู้นฮะ แถวนู้น แถวนู้นฮะ มีห้องลับอยู่นะ ตรงนี้ผมจำได้ตรงนี้มีห้องลับอยู่ อ้าว ประตูพิตันเปิด ตรงไหนนะ อืม ผมว่าผมขุดไปเลยไหม มันมีห้องลับอยู่ด้านล่างเนี้ยผมจำได้ ผมว่าผมขุดไปเลยละกัน นี่ไง ขุด เอาละ ตรงนี้มี redstone ให้เราปล้นด้วยทุกคน เพราะแต่ผมยังไม่มาปล้นดีกว่า ผมจะปล่อยไว้อย่างนี้ละกัน ผมมี redstone เยอะแล้ว เอ๊ะ มันมีของอยู่หรือเปล่าตรงนี้ มีของอยู่หรือเปล่า ตรงนี้มีแต่ redstone ใช่ไหม เหมือนมีแต่ redstone นะ มาได้ยังมา มาได้ยังจะรำคาญผมอีกเหรอ ทุบกล่อง ไม่มีของที่เราต้องการเลยทุกคน ขาดสี่อัน ผมจะ ผมต้องไปหาเบื้องหลังเอาละกัน โอเค เฮ้ย นี่ไงกล่อง จุ๊บ เฮ้ย สิบสี่อันเลย โอเค ภารกิจสำเร็จ โอเคฮะทุกคน กลับบ้านกันภารกิจสำเร็จละ มา ชึบ อืม ตายกลับก็ได้ อ่ะ โอเคทุกคน คือแบบผมหาทางออกไม่เจอ ผมก็เลยตายกลับมา ขออนุญาตตายกลับมาทุกคนเนาะ มาฮะ มาดูของกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง ก็ในกล่องนี้เนาะ มาเก็บของหน่อยละกัน F ปิด เอฟ สาม บี นี่ฮะ Sculk Sensor เท่านี้ Seeker เท่านี้ Catalyst เท่านี้ อ่าฮะ โอเค ก็ได้ของมาก็โอเคอยู่แหละ เก็บ นี่นี่เป็น enchant sneak ฮะ เป็น enchant ที่ใส่กับ เอ่อ กางเกงเนาะ เวลาเรากดย่องเราจะ เราจะ เราจะย่องได้เร็วขึ้นนะทุกคน เป็น enchant ที่ดี ผมเก็บ sneak ไว้ไว้อยู่ ผมมี sneak ไว้อยู่ในนี้ นี่ sneak สามอ่ะฮะ นี่ก็เป็นแผ่นเพลงที่ได้มาทุกคนเนาะลีน่าลีนสิบสี่สิบสามและอัตเตอร์ไซส์อะไรประมาณเนี้ย โอเค ผมว่าผมขอเก็บของก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค คือมันส่วนใหญ่ของที่มันมันให้เรามา มันก็โอเคแหละ มันก็ได้แหละทุกคนเนาะ อันนี้เก็บ sneak ไป เก็บนี้เข้าไปก่อนนะฮะ คือแบบไอเทมในเนี้ยผมมันคือแบบระดับเดียวกับไอเทมที่อยู่ใน ดี เอ็น เลยนะ คือความหายากของไอเทมอะผมว่าระดับเดียวกับใน ดี เอ็น เลย อาจจะต่ำกว่า ดี เอ็น นิดนึง นิดนึง นิดนึงจริงๆ ตรงนี้เราได้ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้เราได้เราได้ redstone มาใหม่แล้วก็คือ sculk sensor นี่เนาะ โอเค ขอตกแต่งขอตกแต่งบ้าน เอ้ย ขอตกแต่งบ้านอันใหม่ด้วยนะฮะ sculk seeker พี่ทำไมพี่มันจะมีประเด็นออกมาไหมไม่ฮะ มันคือพอเราขุดบล็อกนี้ออกมาแล้วบล็อกนี้จะกลายเป็นบล็อกสวยงามทันที เรามาตกแต่งบ้านได้ทุกคน อ่ะฮะ ตรงนี้แล้วต้นคลิปที่ผมผมบอกแล้วคือผมช่วงช่วงที่ผมไปผมที่ที่ผมไปดิฟ Deep Dark City ผมหาอะไรเหรอผมมาหาชิ้นส่วนอันนี้ฮะ Disc Fragment เราสามารถเอามา craft เก้าอันเพื่อให้ได้สิ่งนี้สมิออเบิร์กแผ่นเพลงห้าฮะ เป็นหนึ่งในแผ่นเพลง Minecraft ที่หายากที่สุดแผ่นหนึ่ง แผ่นนี้นะก็หายากพอกับลีน่าลีนั่นเองเนาะ แต่ไงก็ตามนะฮะก็คือแบบเราได้แผ่นเพลงนี้มาแล้วเราได้ไปสำรวจ Deep Dark City นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคลิปนี้ผู้ชมเนาะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยผู้ชมนะ ก็คือแบบสนุกมากๆเลยผู้ชมนะ กับการที่จะไป <laughs> กับการโดน Warden กระทืบมาเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบาย พรุ่งนี้น่าจะไปหา mangrove swamp เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ